สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถประหยัดใช้งาน 1 คันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา Nissan March ปี 2011 นะครับ มือเดียวป้ายแดง Eco Car ครับ 1.2 เกียร์ธรรมดาครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อ มือเดียวป้ายแดงครับ ราคาเปิดให้ 139,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ โดยประมาณก็ 3,200 ผ่อนเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ก็เอาไว้ใช้งานนะครับ ลองชมดูได้ครับเผื่อมีคนกำลังหา Eco Car นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มินบุรีครับ ลองชมดูได้นะครับ ชุดแต่งจัดทรงลงล้อมาแล้วครับ สภาพโดยรวมสวยครับ มือเดียวป้ายแดง คันนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ 220,000 กิโลเมตรนะครับ รถเดิมมากๆครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ถอด ฝาไม่ขยับสักตัวเลยครับ ถ้าใครกำลังเลงหานะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วย ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลยครับ ใหม่ๆครับ เป็นมือเดียวครับ เน้นใช้งาน Eco Car สบายใจครับ ก็ไว้จ่ายตลาดไว้ขับไปทำงานไว้ให้ลูกขับไปมหาลัยก็ยังปลอดภัย สบายเดินทางได้สะดวกครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ลองชมดูได้ครับ 139,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพนี้ราคานี้ลองเช็คราคาที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ ว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ เน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถให้ลองขับดูได้ครับ รถสวยสภาพดีครับ คัดและเช็คมาให้แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่บอกเลยก็คือราคานี้ไม่ได้เจอที่อื่นแน่นอนนะครับ 139,000 บาทนะครับ เจรจาพูดคุยต่อรองกันดูนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถ Eco Car นะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเครื่อง Eco Car เครื่อง 1,200 ครับ ใช้งานสบายครับ Nissan March ถือว่าอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็นำมาฝากนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานผ่อนชิลๆ เอาไปขับทำงาน เอาไปขับทำงานเดินทางใกล้ๆไปได้ครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ในราคานี้สภาพนี้ก็ลองชมลองเช็คดูนะครับ ลองไปดูรถทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับ เบื้องต้นเราคัดเช็คมาแล้วนะครับ คือไม่สวยก็คือไม่ซื้อมานั่นแหละครับ ฉะนั้นใครที่สนใจจริงๆ ก็ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ ไปลองขับเล่นสบายครับ Eco Car เป็นเครื่อง 1,200 แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาประหยัดมากๆครับ ตัวนี้ลองชมดูนะครับ ฝากเบอร์